สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่าน JK โนมานำเสนอที่ดินแปลงสวยให้รับชมกัน คอมเมนต์บอกกันได้นะคะกำลังมองหามองดูที่ดินที่ไหนกันอยู่นะคะ อยากได้ที่ไหนคอมเมนต์บอกไว้เลยค่ะ จะช่วยดูอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ในคลิปนี้นะคะ JK โนแนะนำเป็นที่ดินพร้อมบ้านสวนค่ะ 137 ตารางวานะคะ ขายยกแปลงในราคา 1,250,000 บาทค่ะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงนส.4 จค่ะ มีไฟฟ้า มีน้ำประปา มีเพื่อนบ้าน อยู่ติดถนนคอนกรีตนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลตะพง อำเภอเมือง จังหวัดระยองค่ะ ราคานี้เจ้าของโอนให้นะคะทุกท่าน เป็นบ้านออกแนวสไตล์บ้านสวนนะคะ บ้านสวนแปลงเล็กขนาดกระทัดรัดตั้งอยู่ในชุมชน ไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวมีเพื่อนบ้านมีไฟฟ้าค่ะ สนใจนัดชมพื้นที่ด้วยตนเองนะคะ ติดต่อทักคุยได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ JK โนใส่ข้อมูลและช่องทางการติดต่อผู้ขายสำหรับท่านที่สนใจเรียบร้อยค่ะ ในตอนนี้สวัสดีค่ะ